สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครู Chompoonoot เช่นเคยนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มเรียนในหน่วยที่ 5 เรื่องงานประดิษฐ์กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะรู้ความสำคัญของงานประดิษฐ์นะคะ เรามารู้จักความหมายของงานประดิษฐ์กันก่อนค่ะ ความหมายของงานประดิษฐ์นะคะ หมายถึงสิ่งที่จัดทำขึ้น โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดความประณีต สวยงาม น่าสนใจนะคะ เพื่อประโยชน์ที่พึงประสงค์ เช่น งานประดิษฐ์ดอกไม้ค่ะ ผ้ารองจานนะคะ กระเป๋า ตุ๊กตาที่คั่นหนังสือกระทงใบตอง ใบสี พานดอกไม้นะคะ หรือว่าการร้อยมาลัยแบบต่างๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ภาพแรกนะคะ นั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงจากใบตองค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นการสานหมวกจากใบมะพร้าวค่ะ และภาพที่3นะคะ เป็นการประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำค่ะ ในภาพที่4ก็เช่นกันนะคะ เป็นการประดิษฐ์กระทงค่ะ แต่เขาได้ประดิษฐ์จากลอตเตอรี่ที่เหลือใช้นะคะ และภาพที่5นะคะ เป็นการประดิษฐ์กล่องใส่ปากกาดินสอนะคะ จากเชือกค่ะ ต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้ในเรื่องของความสำคัญของงานประดิษฐ์กันค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ งานประดิษฐ์ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกิดผลงานของเล่น ของใช้และของตกแต่งรูปแบบใหม่ๆนะคะ ที่สวยงามและเพิ่มประโยชน์ใช้สอย อำนวยความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้ได้อีกด้วยนะคะ 2. การประดิษฐ์ผลงานที่มีความแปลกใหม่ และไม่ลอกเลียนแบบผลงานผู้อื่น จะทำให้ผู้ประดิษฐ์นะคะ เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตนเองค่ะ ตัวอย่างในรูปนะคะ นั่นก็คือการประดิษฐ์ โคมไฟนะคะ จากช้อนพลาสติกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนเกี่ยวกับ คุณสมบัติของนักประดิษฐ์ที่ดีค่ะ การที่เราจะเป็นนักประดิษฐ์ที่ดีนะคะ เราก็ควรมีความรู้ค่ะ และมีทักษะที่จำเป็นในเรื่องต่อไปนี้ค่ะ 1. มีความกระตือรือร้นที่จะหาความรู้ใหม่ๆ ในเรื่องของงานประดิษฐ์ค่ะ 2. มีความคิดสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ ทำให้ผลงานมีความโดดเด่น และมีเอกลักษณ์พิเศษไม่ซ้ำกับผู้อื่นค่ะ 3นะคะ มีความรู้และทักษะเกี่ยวกับหลักการทางศิลปะค่ะ เช่น หลักการออกแบบนะคะ รูปร่าง รูปทรงนะคะ หรือว่าการใช้สีค่ะ 4นะคะ มีความรู้และทักษะพื้นฐานด้านงานช่างค่ะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะคะ กับวิธีการและขั้นตอนในการประดิษฐ์ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ 5. มีลักษณะนิสัยที่ดีในการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ เช่น มีความรับผิดชอบ รู้จักการเป็นผู้นำ มีมนุษยสัมพันธ์ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักเสียสละ มีความขยัน และมีความซื่อสัตย์ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคุณลักษณะของนักประดิษฐ์ที่ดีค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูเรื่องประเภทของงานประดิษฐ์กันค่ะ ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะคะ นั่นก็คือ 1. งานประดิษฐ์ประเภทของเล่นค่ะ 2. งานประดิษฐ์ประเภทของใช้ค่ะ 3. งานประดิษฐ์ประเภทของประดับตกแต่งค่ะ 4. งานประดิษฐ์ประเภทเครื่องนุ่งห่มนะคะ และ 5. งานประดิษฐ์ประเภทของใช้ในงานพิธีค่ะ เราไปดูงานประดิษฐ์ประเภทที่ 1 กันนะคะ นั่นก็คืองานประดิษฐ์ประเภทของเล่นค่ะ อย่างรูปแรกนะคะ เป็นการประดิษฐ์ว่าวค่ะ รูปที่2นะคะ เป็นการประดิษฐ์รถของเล่นจากขวดน้ำค่ะ รูปที่3นะคะ เป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตาหุ่นเชิดนะคะ จากแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ รูปที่4นะคะ เป็นการประดิษฐ์นะคะ ตุ๊กตาค่ะ จากถุงเท้านั่นเองค่ะ และรูปที่5นะคะ ก็เป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตาเช่นกันค่ะ แต่ประดิษฐ์จากไหมพรมค่ะ โดยการถักไหมพรมเป็นรูปตุ๊กตาค่ะ งานประดิษฐ์ประเภทที่2นะคะ นั่นก็คืองานประดิษฐ์ประเภทของใช้ค่ะ อย่างเช่นในรูปนะคะ ก็จะเป็นการประดิษฐ์นะคะ โคมไฟค่ะ จากกะลามะพร้าวนะคะ การประดิษฐ์กระเป๋านะคะ จากผักตบชวาค่ะ และการประดิษฐ์จานรองนะคะ จากกระดุมค่ะ 3นะคะ เป็นงานประดิษฐ์ประเภทของประดับตกแต่งค่ะ นั่นก็คือการประดิษฐ์โมเดลตกแต่งบ้านนะคะ จากกระดาษค่ะ แล้วก็เป็นการประดิษฐ์นะคะ ของตกแต่งบ้านนะคะ จากเมล็ดกาแฟค่ะ ประเภทที่4นะคะ นั่นก็คืองานประดิษฐ์ประเภทเครื่องนุ่งห่มค่ะ โดยการประดิษฐ์ชุดนะคะ จากถุงนมค่ะ แล้วก็การประดิษฐ์ชุดจากหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็การประดิษฐ์ชุดจากใบตองค่ะ และประเภทสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือประเภทที่ 5 ค่ะ งานประดิษฐ์ประเภทของใช้ในงานพิธีนะคะ อย่างรูปแรกนะคะก็จะเป็นพานไหว้ครูค่ะ ซึ่งใช้ในพิธีไหว้ครูนะคะ รูปที่2นะคะ เป็นการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ค่ะ ซึ่งจะใช้ในพิธีศพนะคะ และรูปที่3นะคะ เป็นงานประดิษฐ์นะคะ พานขันหมากค่ะ ซึ่งจะใช้ในพิธีแต่งงานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนเกี่ยวกับกระบวนการของงานประดิษฐ์กันค่ะ การประดิษฐ์ของเล่น ของใช้ ของตกแต่งให้มีคุณภาพ ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ต้องปฏิบัติตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ดังนี้ค่ะ 1นะคะ เราก็ควรศึกษารูปแบบ และวิธีการประดิษฐ์ผลงานที่มีอยู่แล้วนะคะ 2 ก็คือการออกแบบผลงานใหม่ค่ะ โดยกำหนดวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์ให้เรียบร้อยนะคะ พอเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมวัสดุนะคะ ให้เหมาะสมกับชิ้นงาน และเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงานค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ นั่นก็คือการลงมือประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ นั่นก็คือการประเมินผลงานในด้านความเรียบร้อยสวยงามนะคะ ความปราณีต ความคงทน และการใช้งานถ้ามีข้อบกพร่องนะคะ จะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือขั้นที่ 6 ค่ะ ก็คือการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์นะคะ และทำความสะอาดนะคะ พื้นที่นะคะที่เราใช้ในการทำงานประดิษฐ์นะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้เรียนเนื้อหาในเรื่องของความสำคัญ และประเภทของงานประดิษฐ์ในหน่วยที่ 5 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในวันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ แต่นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ส่งแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ ในเรื่องที่ผ่านมา เด็กๆทำส่งด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณครูไม่มีคะแนนให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ